ไฟออกปลายเท้าแล้วไอ้ บรรยากาศครับ บรรยากาศ เดี๋ยวรอสมาชิกมาเพิ่มเติมครับ ครับเรามา meeting กันเล็กๆน้อยๆที่ UFO ครับประมาณ 14-15 คันนะครับ ระหว่างนี้เราก็กำลังเดินทางจากอบต.หรือตลาดอบต.คลองไผ่ นะครับ ก็ มุ่งหน้าไป ทางด้านศูนย์วิปัสสนาภูแสนดาวนะครับแล้วก็ เราจะขึ้นไป UFO กันเนาะเดี๋ยวรอลุ้นว่าวันนี้ฝนจะตกไหมครับถ้าฝนตกมาถึงจะสนุกเนาะ ไปแล้วครับAIS มีคลื่นนะครับ True ไม่มีเนาะ นี่ครับทางที่ดีคือ มีมัน2เบอร์2ค่ายไปเลยครับง่ายดี แต่ส่วนใหญ่ AIS จะมีครับ เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นละ ครับแทบแบบรถเก๋งแทบมาได้เลย สบายๆครับตอนนี้นะถ้าไม่มีฝนร่องโซนนี้หายหมดแล้วนะครับสบายเลย ถูกปรับเรียบแป๊บเลย บรรยากาศประมาณนี้ครับ ทางแห้งแก๊กๆเลย มีฝนหน่อย สบายๆเลย ระวังหัวเทียนบอดนะ <laughs> ไปเลย แล้วแต่ท่านเลย โอ้ เป็นไงล่ะจี๊บเอาไปกินขาด เชโลกีโอ้โห แน่นอนแน่นอน ระวังระวังรถดีดหินใส่นะพี่เก๋ โอ้โห แน่นอนแน่นอน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ลังก็ดีมากพี่นาย
ไปคือ
ลงมาอีก ล้อซ้ายไปล้อซ้าย โอเค
ไปเลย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 ไปได้ไปได้ไปได้ไปไป
ล้อซ้ายไปไม่โดนไม่โดน
ไปไปไปตรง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 ไปเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงล้อขวาขึ้นนี่ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวกันชนหน้าไปแล้ว
ตรงเลยตรงเลยมา
ล้อขวาเหยียบนี่ขึ้นนี่
นี่แหละเดี๋ยวปีนหินขึ้น
กันชนเอาขึ้นนั่นแหละปีนตรงนั้นได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขวาขึ้นมา
ไป
นั่นละ
มันไม่ลื่นลายไหนก็ได้ เอาเร็วๆหน่อยสิ เอาแบบจี๊บอะเอาแบบจี๊บอะ ไหน ไปไปขวาไป จะไปทางไหนเนี่ยระวังหินนะน่ะ ดีครับดีครับ ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเฮีย
ขวาหน่อยขวาหน่อยคนมาตรงมาตรงมาพี่ออส
เออ traction control traction control
ขวาหน่อยพี่ออสขวาหน่อย
โอเคมาเลยเชื่อดิมาเลย ก็ต้องห่วงยังได้ยกล้อนะมา เออไม่มีอะไรเลยคันนี้
ลงมาก่อนคณะขึ้นฝั่งนี้
อีกรอบอีก เอามาเหยียบหินเอามาเหยียบหิน
หืม
อย่าเลยกันชนเขาพัง <laughs> เปล่า กันชนไม่เท่าไหร่บันไดข้างด้วยนี่บันไดข้างบันได
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน แล้วก็ปาดขวา เลี้ยวขวา ล้อหลังพ้นแล้วขวาเลยเลี้ยว ล้อจะตรงเหรอ
ขวาดีกว่าครับ
ใช่
โอ้โหไม่ต้องเลย
ไปตามลูกพี่ไปก็ได้ซ้ายก็ได้ถ้าขึ้นตรงนี้ได้แล้วไปเลย ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ซ้าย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  ลงมาเบานะลงมาเบานะ นี่ตากล้องตากล้อง <laughs> ไปซ้ายลงซ้ายซ้ายไปพวงมาลัยซ้ายสุดไป ซ้ายสุดไป โอเคครับลงเบาๆ โอเคไป
ตรงล้อตรงล้อตรง
ไปไป ตรงนี้ส่งหน่อย ไปไปไปเลยไปเลย นิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวจะได้บันไดเหล็ก <laughs>
มันนั่นเลยต้องเข้าแล้ว
บันไดครับ ซ้ายซ้ายหน่อยเฮีย ซ้ายซ้ายต้องเหยียบนะเดี๋ยวกระโปรงแตก เฮียออสต้องเหยียบขวาไปนั่นแหละเหยียบตรงใสๆน่ะ ดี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  ไปไปได้ได้ได้ หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงมาครับตรงมาครับตรงมาครับแรปเตอร์ตรงมา อย่างเดียวครับตรงอย่างเดียว เอานะครับเดี๋ยวดูหินก้อนนี้ให้ ครับผ่านมาเลยตรงมาเลยครับห้ามเลี้ยวตรงมาตรงมาตรงมา
เออเดี๋ยวกระจกกระจก
หูครับหูครับหู
เออ <laughs> มา กำลังบอกลายบอกตรงมาไอ้คนนึงบอกไปทางนึงเฉย <laughs> โอเคโอเค
นะครับตรงมา ซ้ายครับซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายซ้ายโอเค กลับล้อกลับล้อตรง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  ชิดป่าเยอะๆครับ มาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
เก็บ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 หูเก็บหู
ชิดขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ได้ไม่ต้องมาเลย
ตรงมาตรงมาครับตรงมา
สงสารสีรถ มา แรปเตอร์มาตก
เอาขึ้นสายโหดเลยดูดนี่ขึ้นสายนี่นี่
ขึ้นได้หมดเลย
ตรงอย่างเดียว
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเบาๆนะเบาๆไม่ได้เกสิทธิ์ พุ่ง
ขึ้นขวาแล้วขึ้นซ้ายครับ
แล้วชะโงกมาดูมุมขวา ฝึกมองไว้ มันจะติดเฉพาะฝั่งขวา ตรง
หมายถึงว่าล้อเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ใช่พอเดี๋ยวแม็กเราจะไป ตรงไป
ตรงมาก่อนตรงมาก่อนห้ามเลี้ยว
ตรงอย่างเดียว มุมที่จะเจ็บคือมุมขวาเนี่ย
ไม่ชนหน่อยนะต้นไม้น่ะ ตรงมาตรงมาตรงมา นี่ดูมือดูมือดู
ขวาเลยค่อยๆไปนะ แน่นอนแน่นอนป้ายก็สวย <laughs> นี่ป้ายนี่ออกอีโคคาร์ได้คันหนึ่งเลยเนี่ย ไปเลย ตรงเลยตรงเลย เบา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  ไปเปิดขวาไปแล้วค่อยซ้าย เมื่อยเน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฟังเสียง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้อยู่ที่การแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยจ้า